นะครับอ่ะสายลุง ตามฤดูกาลเด้อพี่น้องเนาะอืมพักเบิ่งไกลๆครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับอ่ะสวัสดี ทางช่องนะครับ ทีมงานบ่าวแป้น Channel นะครับ สายลุงนะครับ สวยงามนะครับ สวยงามเป็นตะนายเลยวันนี้อ่ะกับบรรยากาศนะครับยาม สีเย็นๆเนาะพี่น้อง สีเริ่มหมอกจ้างนะครับ พี่น้อง มาชมบรรยากาศนะครับอ่ะยามแรงๆนะครับ ที่นี่ที่วัดบ้านหนองดมวนาวาสนะครับ กับสวนนะครับ บรรยากาศยามเช้าๆกับเวลานะครับสิบเจ็ดนาฬิกาครึ่งนะครับเนี่ย พงนะฮะ วันนี้บรรยากาศยามเช้าๆยามแรงๆนะครับอ่ะเดี๋ยวพาชมทาง อุโบสถนะพี่น้องอ่ะมาชมนะครับ อุโบสถ กับวัดหนองดุมวนาวาสมื้อนี้ ได้มาก เล่นนะครับ ครับนี่เป็นอุโบสถนะครับ ใหญ่นะครับของอำเภอเมืองจันทร์นะครับ ใกล้เคียงกับ อำเภอเมืองจันทร์เส้นทางนะครับ อุทุมพรนะครับ อุทุมพรตาโกนเมืองจันทร์นะครับ แรงๆนะครับ สีครึมๆจักหน่อยพี่น้อง พาชมรอบ โบสถ์ สดใสสวยงาม รอบโบสถ์ ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับพูนห่างต่อพี่น้อง เอามาพอของดีมานี่ อ๋อ คนนา ของดีนะครับนี่ของ ของดี มาชมมาเบิ่งนะครับ โบสถ์ที่สวยงามนะครับ ปาดงามแต่ว่า เนี่ย จากยอดสู่เสานะครับ พาชม รอบๆโบสถ์นะครับ ชมรอบๆโบสถ์ นะครับอ้ามีแสงมีลุงนะครับมี โอ้ มีลุงเอามาให้ชม ชมสายรุ้งไปด้วย นะครับนี่ เดี๋ยวซูมให้เบิ่ง นี่สายรุ้งไปกินทางไหนเนาะนะครับนี่ ครับกับบรรยากาศ ช่วงสีเย็นๆเล็กน้อย นะครับ สวยงามครับ พาชมนะครับ ชมรอบๆรอบโบสถ์พี่น้อง หญ้า หลายดีวะนะครับโอ้งามแต่วะวิวตรงนี้ อ๋อคืองามเลยสวยงามนะครับสวยงาม อ๋องามงามงาม เออเออโอ้ยเมตอพี่น้อง เบิ่งเบิ่งคนบินมา โอ้ยบินเขาห้างโอ้ห้างใหญ่แห้งได้พี่น้องนี่ มีเป็นพัน นะครับ เมตอ ห้างต่อ ชมนะครับชมบรรยากาศนะครับเนี่ย สวยงามต่างทำเหลือกพี่น้อง มีบรรยากาศยามเย็นครับ นะครับกับท้องฟ้า สายลุง นะครับ สายลุง สวยงามตามเรื่อง นะครับ อ่ะคลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับ ช่องทีมงานบ่าวแป้น Channel นะครับอ่ะ ขอบคุณที่ติดตามเด้อพี่น้องนะครับ ขอบคุณที่ Subscribe นะครับ สุหมองสุบอลนะครับอ่ะขอบคุณครับ